เอาละครับวันนี้ผมจะมาประกอบ Staresso Air ห้าสิบแปด ให้ดูกันนะครับ นี่เป็นกระบอกจากโรงงาน Staresso ของแท้นะครับผมที่เราสั่งนำเข้ามาเป็นพิเศษนะครับ เริ่มประกอบกันเลยนะฮะ เราก็จะมี Bottomless ห้าสิบแปด นั่นเองมาเปิดดูกันเลยนะครับ ว่าในนี้มันมีอะไรกันบ้างนะ ตัวนี้จะเป็น Bottomless Series K นะครับผม ห่อมาอย่างดี ก็ถ้าคุณลูกค้าสั่งไปจะให้เราประกอบให้เลยก็ได้ หรือว่าถ้าลูกค้า อยากจะนำไปประกอบเองก็ได้นะครับ ดึงออกมาแล้วก็จะมียางตรงนี้ออกมา ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันประกอบตรงไหนนะ นี่ใส่ให้ดูนะครับ เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทน shower เดิมเราเลยนะ ถ้าสมมติว่าซื้อแค่อะไหล่ประกอบไปนะครับ เผื่อคุณลูกค้าไม่ได้ซื้อชุด complete ไปนะฮะ เรียกว่าเหลือแค่ chamber หรือกระบอก เอฟ พี สามร้อยเลยนั่นแหละ ถอดมาให้หมดแล้วก็เปลี่ยนไปทั้งยวงเลย ตัวนี้จะเป็น shower ของเขานะครับผม เราก็ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยใส่ให้แน่น เวลาเราใช้งานจริงๆ เราก็ไม่ต้องถอดตัวนี้แล้วนะฮะ เฉพาะเอาเก็บไปล้างเท่านั้นเอง ส่วนตัว shower ตัวนี้ก็จะเป็น อี หกสิบเอ็ด อ่า ใช้ได้กับเอ่อ shower มาตรฐานทั่วไปได้เลย จะเอาตัวไหนมาเปลี่ยนก็ได้ ไอ เอ็ม เอส เอ่อ Matrix หรืออะไรก็ตามนะครับผม มีในตลาดมากมาย สามารถถอดเปลี่ยนได้ ถ้าอยากจะ up shower ให้มันปีดปาจีจัดกว่าเดิม แต่ตัวที่แถมมาให้ก็ดีแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็ใช้ บาสเกตนะครับผม ขนาด ห้าสิบแปด นะครับ อยู่ในเซตเลย เซตสุดคุ้มเปิดร้านได้เลยว่าไปเถอะ นี่ บาสเกตก็จะเป็นบาสเกตมาตรฐาน ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ สามารถใช้ได้ทั่วไปสากลเลย เรียบร้อยงานดีมาก ประกอบงานได้ดีมากๆนะครับ บอกก่อน ส่วนตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นฝาลม ของซีรีส์ N นะครับผม คุณลูกค้าสามารถเลือกได้สองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ N หรือว่า ซีรีส์ K ก็เอามาผสมกันได้ ตัวนี้เป็นซีรีส์ N ของผมก็สั่งทำมาพิเศษ เอาไว้สลับปรับแรงลมได้ด้วย ก็คือสามารถคุม pressure ได้ อยากจะให้ แปด บาร์ค้าง เก้า บาร์ค้าง หก บาร์ค้าง คราวนี้แล้วแต่เมนูที่คุณลูกค้าจะเล่นแล้ว มันว้าวตรงนี้นี่แหละ นั่นไง สวยงาม นะครับ ต่อมาครับเป็นการประกอบตัวกรองลมนะฮะ นี่ ชุดนี้ก็จะมีแถมไปเลย รวมไปเลยนะครับ อืม รุ่นใหม่ก็จะเป็นหัว สายสายลมแบบหักแล้ว จะได้ไม่เกะกะนะ นี่แหละครับ เรียบร้อย แล้วคุณลูกค้าก็ต่อกับเอ่อที่สูบลมจักรยานได้ด้วย เพราะว่ามันมีกรองลมแล้ว แล้วก็ต่อกับปั๊มลมอย่างเซลมี่หรือว่า เอ็น แปด หรือว่ายี่ห้ออะไรต่างๆที่มาใหม่ตอนนี้นะ แอร์ปั๊มก็มีทำมา support มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบลมอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ได้ เรามี ตัวกรอง food grade แล้ว ตัวนี้แนะนำให้ใส่ แผ่นกรองเข้าไปเพิ่มนะครับผม เป็นฟองน้ำเข้าไปเพิ่ม ผมจะเปิดให้คุณลูกค้าได้เลยถ้าคุณลูกค้าอนุญาตนะฮะ อาจจะเป็นรอยนิดหน่อยนะฮะ จับอย่างนี้แล้วหมุนครับผม อืม โอเค ต้องยอมเป็นรอยนิดนึงนะครับผม เพื่อจะการเปิดออกมาได้ มันแข็งอยู่ แล้วคราวหน้าก็หมุนแค่แค่ตึงมือพอ นี่นะครับ เราจะมีตัวกรองหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็แถมไปให้อีกสิบกว่าชิ้นนะครับผม แล้วก็มีฟองน้ำให้หลายชุดมากเลย แนะนำว่าใส่เข้าไปอีก สองชุดกลายเป็นสามชุดได้นะฮะ มันจะได้กรอง ไอน้ำ ไม่ให้ ไอน้ำย้อนเข้าไปในเครื่องปั๊มนะครับ แล้วเครื่องปั๊มก็เสียนะครับผม กลายเป็นปัญหางูกินหางนะครับ เสียไปเสียมาซื้อปั๊มไม่ยอมจบสักที ตัวนี้ก็กรองได้ทั้งฟู้ดเกตแล้วก็ไอน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมในการ ประกอบเครื่อง Staresso Air ห้าสิบแปด นะครับ ส่วนแท่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมส่งไปก็จะส่งไปทั้งแท่นอย่างนี้เลยนะฮะ แยกไปนะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าก็นำไปใส่เองได้ง่าย ๆเลยนะครับ ต่อกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตนะฮะ จบเลย โอเคครับผม ขอให้สนุกกับ Staresso Air ห้าสิบแปด อย่าลืมว่า กาแฟ เป็นเรื่องสนุกได้จ้ะไปแดกซะ